เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่ก็มาที่วัดแสนเมืองมาหลวงหรือวัด หัวข่วงนะซึ่งอยู่ที่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละนะวันนี้ก็จะได้มาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบเอ็ดนะในวิชาชีวิตนะตอนที่ สองร้อยห้าสิบสี่นะในเรื่องราวของฉันทสูตรกับอิจฉานังคลสูตรนะซึ่งในเรื่องของ ฉันทสูตรนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสนะให้ภิกษุทั้งหลายนั้นเนี่ยพึงได้เป็นผู้ที่มีความ มีฉันทะนะมีความพยายามนะมีความปรารภความเพียร นะประคองจิตของตัวไว้ให้ดีตั้งจิตไว้นะเพื่อความ ไม่เลือนหายนะเพื่อความเจริญ เพื่อความไพบูลย์แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นทั้งหลาย นะก็จะเป็นเรื่องราวใน ฉันทสูตรนะส่วนในอิจฉานังคลสูตร นะก็จะเป็นเรื่องราวที่ พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายนั้นเนี่ยพึงผู้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ นะมีกิจที่พึงควรทำทำเสร็จแล้วนะปลงภาระ แล้วบรรลุประโยชน์ นะ ตนแล้วหลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบนะเพื่อความเป็นอยู่เป็นสุขในปัจจุบันและประการสำคัญก็คือเพื่อ สติสัมปชัญญะ ในเรื่องราวของฉันทสูตรที่พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายนะ เธอยังฉันทะให้เกิด นะพึงพยายาม นะ ปรารภความเพียรนะประคองจิตไว้นะตั้งจิตไว้เพื่อความตั้งอยู่ เพื่อความไม่เลือนหายนะเพื่อเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเพื่อความไพบูลย์เพื่อความเจริญบริบูรณ์ แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว นะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของฉันทะวิริยะจิตตาภิมังสานะการดูแลจิตของเรานั้นเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะจิตนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความ สำคัญอย่างยิ่งยวดนะส่วนใน อิชะ นังคลสูตรก็เป็นเรื่องที่พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใดเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ มีกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วนะปลงภาระลงแล้วบรรลุประโยชน์ตนแล้วโดยลำดับ นะหลุดพ้นแล้วนะเพราะว่ารู้โดยชอบ อันภิกษุเหล่านั้นเจริญแล้วเนี่ยกระทำให้มากแล้วก็ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขในปัจจุบันแล้วก็เพื่อ สติสัมปชัญญะเพราะสติสัมปชัญญะนี่เป็นเรื่องที่มีความ สำคัญ ในวิชาชีวิตที่เราท่านทั้งหลายได้คุยกันมาถึง สองร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นเนี่ย นะที่เราพึงจะได้ดำรงชีวิตอย่างจริงจังมุ่งมั่นนะมีแรงจูงใจ นะสามารถที่จะอยาก ทำความเจริญแห่งกุศลธรรม อย่างดีที่สุด นะ ในความเป็นมนุษย์ก็รักษาความสัมพันธ์ของการเป็นมนุษย์นะมีศักยภาพแห่งตัวตน นะในการนำหลักธรรมมา ใช้ในการประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สัพพุริสธรรมเจ็ดประการก็ดีมงคลสูตรสามสิบแปดประการก็ดีหรือแม้แต่ในโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการเหล่านี้ เพื่อได้นำมาปรับปรุงชีวิตนะของเราให้มีความ เจริญก้าวหน้านะ สามารถที่จะ ยังประโยชน์ตนนะและผู้อื่นนะด้วยจิตใจที่มีความ เบิกบาน แจ่มใสนะ มุ่งมั่นนะ สู่การเลื่อมใสความศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยมีปัญญา นะระลึกรู้นะมีสติสัมปชัญญะที่อยู่กับ ปัจจุบันขณะเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้น ในสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในเรื่องให้เรานั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีพึงมีจิตใจที่เบิกบานผ่องใสเพราะว่าความสงบภายในนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญวันนี้หลวงพี่เองก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับรุ่นพี่ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง นะ ก็ไม่รู้เลยว่าชีวิตของโยมพี่เขาเครียดนะเขาบอกว่าความเครียดเนี่ยทำให้เป็นมะเร็ง นะเดิมตรวจหมอแล้วก็ หาไม่เจอตรวจกี่รอบก็หาไม่เจอ นะมารอบสุดท้ายนี่แบบว่า ข้างในมันเจ็บปวดร้อนเผาในอวัยวะอย่างมากนะทนไม่ไหว นะ หลวงพี่นึกถึงอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีเลยถึงเรื่องความร้อนรนในอวัยวะของร่างกายประดุจที่ ตัวของอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีนั้นเนี่ยถูกแหวะอวัยวะออกมาแล้วมาย่างไฟ นะมันคงเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวแบบนั้นนะ เพราะนั้นในสิ่งที่พระสารีบุตรกับพระอานนท์ได้ ได้ไปเยี่ยม นะอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีแล้วก็ กล่าวแนะนำถึงเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายให้ปล่อยวางทั้งหลายทั้งปวง ก็ทำให้อนาถาบิณฑิกาเศรษฐีได้คลายความเจ็บปวดลงไปได้ แล้ว ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีก็ เสียชีวิตนะเช่นเดียวกับเมื่อวานนี้ก็มีพระสงฆ์ผู้ใหญ่นะฝ่ายธรรมยุตนะหลวงหลวงปู่กวงหลวงปู่กวงหรือพระราชนะวัชวัชรกิจโกศลนะแห่งวัด ป่านาบุญที่อำเภอแม่แตงจังหวัด เชียงใหม่ท่านก็มรณภาพเมื่อวานวันนี้ก็รดน้ำศพสี่โมงเย็นแต่ว่าพอดีหลวงพี่ติดธุระนะ สำคัญนะก็เลยไม่ได้ไปวันนี้ต้องกล่าวว่าเดี๋ยวไว้จะไปฟังสวดในคืนต่อๆไปนะหลวงปู่กวงก็เป็นพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งนะที่มีวัดปฏิบัตินะสมตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการเเจริญภาวนานะในเรื่องการยังฉันทะให้เกิดความพยายามการปรารภความเพียรการประคองจิตนะให้มั่น นะหรือแม้แต่การทำจิตที่สำเร็จลงแล้วนะเพื่อความ สุขสงบนะ ในเรื่อง ของการสั่งสมบุญกุศลทั้งหลายต่างๆเหล่านี้ทั้งปวง เพราะฉะนั้นในการดำรงชีวิตนะวันนี้ฝนสาดนิดนึงนะ เออก็ พอดีฝนตกนะก็เลย เอ่อ เพราะนั้น เอ่อสิ่งที่เราได้กระทำได้ประพฤติ ปฏิบัติกันมาในในชีวิตนั้นนะที่เราพึงจะต้องแบบมีความมุ่งมั่นนะมีความ สามารถนะดูแลสุขภาพของตัวเราให้ดีนะมีความ กระตือรือร้นนะต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความ สุขความเบิกบานแจ่มใส นะสามารถที่จะ เป็นประโยชน์นะแก่ผู้อื่นได้เพราะว่าช่วงเวลาของชีวิตนั้นเนี่ยมันสั้นนะเพราะนั้น เราก็พึงจะต้องใช้เวลาเหล่านี้ให้มีความ สมบูรณ์พร้อมนะสมบูรณ์พร้อมให้มัน มีความ ให้คุ้มค่านะกับเวลาที่เราได้ ได้ได้ เสียไปนะแล้วก็เวลาที่แบบว่าเราเรามีเวลาน้อยนิดนี้ เพราะนั้นการให้กำลังใจตัวเองนะการจดจำความดีงามนะความมีปิติความภูมิใจในอดีตที่ผ่านมาอย่างน้อยก็ยังพอได้เป็นยารักษาใจนะหลวงพี่วันนี้ก็ได้คุยกับรุ่นพี่ก็บอกให้พี่เขาได้นึกถึงสิ่งที่เขาได้กระทำประพฤติปฏิบัตินะเพราะว่าความคิดนั้นเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพได้ความคิดอารมณ์ถ้ามีความเบิกบานแจ่มใสเนี่ยนะสุขภาพมันก็ดีนะ จิตใจที่มีความเจริญเมตตานะแผ่เมตตาแผ่บุญกุศลนะการมองโลกในแง่ดีนะความมีความกระตือรือร้นมีความมั่นใจนะมีความปิติยินดีเนี่ยสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวงเนี่ยเป็นยายุวัฒนะที่จะทำให้จิตใจเรานั้นเนี่ยมีความเบิกบานแจ่มใสและทำให้สุขภาพของเรานั้นเนี่ยเอ่อเป็นสุขภาพที่แข็งแรงเพราะนั้น พลังแห่งบุญเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลนะต่อการดำรงชีวิตของเราทั้งหลายและประการสำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในเรื่องของ สติปัฏฐานสี่ที่ให้เราได้พิจารณาในกายในเวทนาในจิตในธรรม นะในเรื่องราวของการจดจ่ออยู่กับลมหายใจในเรื่องของอานาปานสตินะที่ว่าดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้ายาวลมหายใจออกยาวต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้เห็นคุณค่าของการดำรงชีวิตที่จะกระทำสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์สุขนะเพื่อความรักนะเพื่อเอ่อความ มีความสุขของเพื่อนมนุษย์นะที่เรามุ่งมั่นที่จะกระทำอย่างอย่าง อย่างอย่างไม่หยุดยั้งนะไม่ย่อหย่อนนะมีความ ใส่ใจนะในความเดือดร้อนนะของผู้อื่นต่างๆเหล่านี้เป็นต้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็น ประกายแห่งความสุข เป็นความปิติเบิกบานที่จะเกิดแก่ตัวเราให้เรามีความภาคภูมิใจในคุณค่าของชีวิตของเรานะและการทำความดีความมีเมตตาของเรานั้นเนี่ยมันก็ จะสร้างความไว้วางใจนะสร้างความศรัทธาความเคารพนะแก่ผู้คน ทั้งหลายได้เหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้น สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในเรื่องของ ความมีจิตใจที่สงบเบิกบาน ในคราใดที่เรารู้สึกปวดร้าวในจิตใจหรือมีความทุกข์โทมนัส นะเช่นในเรื่องราวของความทุกข์ของพ่อแม่นะที่ลูกประพฤติปฏิบัติไม่ดีเนี่ยนะมันก็จะเป็นความร้าวรานในจิตใจได้เพราะฉะนั้น ความเมตตาความกรุณาความปล่อยวาง นะ ความ อดทน นะ ความไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปมีความสมดุลเนี่ยสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถือว่าเป็น ยายุวัฒนะที่ดีที่จะเสริมสร้าง บุคลิกภาพนะเสริมสร้าง ความแข็งแรงในร่างกายของเราได้นะขอให้เราได้หลีกเลี่ยงพยายามหลีกเลี่ยงในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลในคราใดที่งานการมันหนักหนาสาหัสมากนักที่ไม่สามารถจะทำคนเดียวได้ก็หาคนอื่นมาช่วยทำนะ เราต้องมีการจัดการที่ดีเพราะว่าเขาบอกว่าผลลัพธ์ที่ดีนั้นเนี่ยมันมาจากการจัดการที่ดี นะ ถ้าเราวางแผนดีจัดการดีผลลัพธ์ก็ต้องออกมาดีนะการที่เรามีเหตุผลนะมีความหนักแน่นนะมีความระลึกรู้ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดี ของชีวิต อย่างเมื่อวานหลวงพี่ก็ยังได้คุยกับเพื่อน นะ ที่ มีความเศร้าโศกเสียใจนะทั้งๆที่เพื่อนก็มีฐานะมากนะแต่มีความรู้สึกว่าเหมือนชีวิตนั้นอยู่ตัวคนเดียวอะไรต่างๆนี่เป็นต้นเพราะนั้นเราต้อง เป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะต้องเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ไม่ต้องไปหวังพึ่งคนอื่น นะ ก็วันนี้พี่ที่คุยวันนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าหมอบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วจะเที่ยวละนะจะเที่ยวออกไปละ นะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยกล้าอยู่เพราะว่าสุขภาพยังไม่ แข็งแรงพอช่วงนี้เชียงใหม่ก็ อากาศดีขึ้นหน่อยเพราะว่าฝนตกมาตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนก็ตกเยอะหน่อยเมื่อเช้าก็ตก นะตกหนักๆแล้วแต่ตกสั้นๆสิบนาทีสิบห้านาที นะแล้วก็หยุดแต่ว่าก็ทำให้ฝุ่นละอองก็ลดน้อย ถอยลงไปได้เหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น การมองโลกในแง่ดีนะการที่แบบว่าไม่เข้าใจผู้อื่นนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะก็ เป็นสิ่งที่เราพึงที่จะต้องเอ่อ ประพฤติ ปฏิบัตินะดำรงตน นะให้ รักษาสุขภาพกายใจให้ดี นะมีการงานใดที่ทำก็ทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ นะทำงานที่สำคัญก่อนงานที่ไม่สำคัญนั้น ไว้ที่หลัง งานสำคัญที่เร่งด่วนงานสำคัญที่ไม่เร่งด่วนทำงานสำคัญก่อนส่วนงานที่ไม่สำคัญที่ต้องเร่งด่วนนะ เอ่อ เช่นคน ทำให้เราไม่ถูก ลงถูกใจอะไรเงี้ยก็ขจัดความไม่ถูกใจนั้นไปอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงขอให้เราได้เข้าใจว่าชีวิตนั้นเนี่ยมนุษย์แต่ละคนมันไม่เท่าเทียมกันแต่มันก็มีทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น แม้แต่คนที่ร่ำรวยก็มีความทุกข์ไปแบบหนึ่งคนจนก็มีความทุกข์อีกแบบหนึ่งแต่ว่าทั้งคนรวยคนจนก็มีความทุกข์ด้วยกัน นะเพราะนั้น ก็ขอให้เรานั้นเนี่ยได้รักษา กายวาจาใจของเรานั้นให้ ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้รักษาสิ่งที่อยู่ภายในนะระมัดระวังจิตใจของตัวเองที่จะไม่ให้ไปสู่ สิ่งที่เป็น อกุศลทั้งหลายนะมีความภาคเพียรมีความพยายามต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ มุ่งมั่นในการ ทำการงานนั้นอย่างเต็มใจ นะ พร้อมที่จะ ช่วยเหลือผู้อื่นต่างๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ สามารถ เข้าใจชีวิตได้อย่างลึกซึ้งนะและอยู่ในความไม่ประมาทได้นะสามารถที่จะเตรียมพร้อม กับเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่จะมาเกิดมาใน ชีวิตของเราได้นะ โดย รู้ดีว่า ชีวิตคนแต่ละคนนั้นมันไม่สมบูรณ์แบบด้วยกันทุกคนเราไม่ต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นในขณะใดที่มันมีความง่วงเหงาหาวนอนเอ่อเซ็งชีวิตนะก็ต้องพยายามที่จะใช้มาตรการเชิงรุกที่จะมีความเอ่อกระตือรือร้นขึ้นมานะ การทำงานใดๆอย่าเพียงแค่ คิดอย่างเดียวก็ขอให้ได้เราได้ ลงมือทำไปเลยนะเพราะว่า ถ้าหากว่าเราลงมือทำไปเลยนะเนี่ยมันก็เป็นความท้าทายเป็นแรงบันดาลใจ นะ ที่จะทำให้เรานั้นเนี่ย ประสบความสำเร็จได้นะ โดยเฉพาะในเรื่องความตั้งใจจริงความจริงใจ นะในอริยมรรคมีองค์แปดนะทั้งการเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน หรือแม้แต่ในเรื่องของสัมมาวาจานะคือพูดจาดีเพราะฉะนั้นคนเราก็บอกว่าบางที จะรู้อุปนิสัยกันก็คือฟังบางทีมัน มันมันมันจับ จับอุปนิสัยได้ตอนฟังที่เขาพูดนะบางทีว่าเขาเขาพูดแบบ ขอนู่นขอนี่อะไรนู่นนี่นั่นมากมายอะไรเงี้ยบางทีมันก็เออรู้ว่าเขาก็ อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะนั้นบางทีแบบบางทีเราก็สามารถที่จะรู้เอ่อเวลาเรารู้จิตใจคนได้จากการเอ่อพูดคุยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ประการสำคัญก็คือขอให้เรานั้นเป็นคนที่มีมีความมีเมตตาสามารถที่จะปรับตัวกับผู้คนทั้งหลายได้นะการที่เราปรับตัวเข้ากับผู้คนได้เข้ากับผู้คนได้นะก็ถือว่าเป็นความ ดีงามของชีวิตทำให้เราได้เป็นที่พึ่งของคนอื่นนะทำให้เรานั้นได้มีเครดิตทางสังคมนะ ที่เราสามารถจะหาวิธีที่ดีที่สุดนะ ที่จะดีทั้งแก่ ตัวเรานะ แล้วก็แก่ผู้อื่นให้ทั้งตัวเราและผู้อื่นนั้นเนี่ยมี ความสุขมากยิ่งขึ้นนะในวันนี้ได้มาที่วัดแสนเมืองมาหลวง หรืออีกนามคือวัดหัวข่วงเช่นนี้นั่น เป็นวัดที่เก่าแก่มานานครัน มีศิลปะวัฒนธรรมนั้นช่างงดงาม วันนี้มากล่าวถึงเรื่องฉันทสูตร และอิจฉานังคละสูตรเช่นนี้นั่นในพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบเอ็ดเช่นนี้พัน ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสกับเหล่า สาวกเอ่ย ว่าเธอพึงยังฉันทะให้เกิดขึ้น พยายามอย่างดีเป็นแม่นหมายปรารภความเพียรอย่างมากมายประคองจิตของเธอไว้ ไม่เลือนจาง เพื่อความเจริญเพื่อความไพบูลย์ที่ดียิ่งในทุกสิ่งแห่งกุศลธรรมนั่นตอนนี้ฝนก็สาดเอ่อ เข้ามาอย่างมากพันหลวงพี่เลยต้องขอเอ่อหลบฝนนั้นมาที่นี่เอ่ย ส่วนในอิจฉนังคละสูตรเล่าพระพุทธองค์ทรงตรัสกล่าว สุดเฉลยว่าภิกษุผู้เป็นอรหันต์ขีณาสพเช่นนี้เลยพึงมีกิจที่ควรทำอย่างมั่นคงทำเสร็จแล้วปลงภาระลงได้แล้วบรรลุ ประโยชน์ตนเช่นนี้นั่นหลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบเช่นนี้พันเพื่อความเป็นอยู่ที่สุขสันต์ในปัจจุบัน เพื่อความมีสติสัมปชัญญะ ทำการงานใดพึงจักมุ่งมั่นได้มีแรงจูงใจอย่างมากมายรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ดีงาม ปรับปรุงการดำรงชีวิต มอง หาช่วยเหลือผู้คนด้วยดวงจิตที่แม่นมั่น ทำงานรวดเร็วระมัดระวังย่อมดีพลัน ลมหายใจของเรานั้นสำคัญเลย สิ่งที่พอใจในโลกนี้พึงเป็นผู้ที่มีความสันโดษอย่างมุ่งมั่น ใช้ชีวิตปรับตนเข้ากับสิ่งแวดล้อมเช่นนี้พันมีความอ่อนโยนให้เกียรตินั้นย่อมดีงามใช้ชีวิตเวลาใช้เวลาในชีวิตให้คุ้มค่าที่เกิดมาเป็นผู้คนมหาศาล เราเหลือเวลาอีกไม่มากก็ต้องวายปาน ฉะนั้นพึงไม่ประมาทในการงานทั้งหลายเอ่ยขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบเอ็ดในเรื่องราวของฉันทสูตรและอิจฉานังคลสูตรได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องท่านของท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมาปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทาง ทั้งหลาย ของทั้งของหลวงพี่และของพวกเราและดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ทำบุญที่วัดแสนเมืองมาหลวงหรือวัดหัวข่วงแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อได้รับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร